โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม KEEN ครับผม แล้วก็ PMSTYLE Channel นะครับ วันนี้ก็จะวุ่นวายนิดนึงเพราะว่าเป็นวันแรกของการเปลี่ยนอาชีพ Alchemist แล้วก็ Bard นะฮะ โอเค วันนี้ก็จะเป็นคลิปสอนเปลี่ยนอาชีพ Alchemist แบบสั้นๆนะ เอาแบบให้พอได้ใจความก็พอนะฮะ แล้วก็ ถ้าเกิดพอทันนะ เดี๋ยวคืนนี้ก็จะมีเปลี่ยนอาชีพ Bard ด้วยนะครับผม แล้วก็ ขอบคุณนะฮะน้องดาสำหรับตัวละครทั้ง Bard แล้วก็ Alchemist นะที่ช่วยปั้นให้นะครับผม แล้วก็เงิน donate อีกจำนวนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็เพื่อนๆด้วยนะที่ donate มาก็ขอบคุณมากเช่นกันครับผมนะ ไม่น่าเชื่อว่าจะมีคน donate ให้เรา โอ้จะร้องไห้ โอเค เอาล่ะ เข้าเรื่องของเรากัน อุปกรณ์ที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมมานะครับผมนะ ไอ้เจ้ามิกเซอร์นี่เก็บไปเลยนะไม่ ได้แบบว่าต้องผสมก่อน โอเค เดี๋ยวจะงง เอาเป็นว่าอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมมานะฮะก็เลยมี Burnt Tree 5 ชิ้น ไอ้เจ้าตัวเนี้ยหาได้จาก ฮีเตอร์นะฮะ ก็คือเจ้าเต่าไฟที่อยู่เกาะเต่านั่นเอง ชั้นล่างสุดนะฮะ แล้วก็ ไอ้ตัวที่มัน drop มูรามาสะ ผมไม่แน่ใจว่ามันยัง drop อยู่ไหมนะ โอเคจำไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่า heater drop แน่นอนนะผมนะ แล้วก็ Fine sand ไอ้เจ้านี่ drop จาก Sandman แน่นอนครับผมนะ 5 ชิ้นครับ แล้วก็ Rough Oridecon Rough Elunium นะ แล้วก็จะมี อะไรอีก ไอ้เจ้า coal นี่ 5 ชิ้นนะครับผม นี่คืออุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมคร่าวๆนะ แล้วก็ มีทางด้านของ Red Herb 1 ชิ้นนะฮะ Yellow Herb 1 ชิ้น White Herb 1 ชิ้นนะฮะ อันนี้คือมันแปลสภาพเป็น potion เรียบร้อยแล้วไม่เป็นไร ขวดเปล่า 3 ใบนะครับผมนะ แล้วก็ ยาฟ้ากับยาส้มอย่างใดอย่างหนึ่งครับผมนะ เพราะว่า ระหว่างทำ quest เนี่ย เราต้องไปทำไอ้ quest mini quest ที่เป็น quest เกี่ยวกับมิกเซอร์นะฮะ ซึ่ง ใช้แค่ยาเนี่ยขวดเดียวพอไม่จำเป็นต้องเอาแอลกอฮอล์หรือว่า ไม่จำเป็นต้องเอาไปครบนะ อย่างใดอย่างหนึ่งก็พอฮะนะ ยาขาวกับยาฟ้ากับยาส้มนะฮะ อย่างใดอย่างหนึ่งก็พอนะครับผม แล้วก็ ค่อยไปทำนะฮะ คือไอตอนเนี้ยยังไม่ต้องไปทำให้มันเป็นมิกเซอร์นะ พอเข้าใจนะ <laughs> คำพูดผม โอเค ผมกลัวจะงงกัน นะฮะ แล้วก็มี เตานะฮะ เตานี่ ไปหาซื้อได้ที่สมาคม blacksmith ครับ ใช้ 5 ชิ้นนะ ชิ้นละ150 Zeny นะครับผมนะ แล้วก็เตรียมเงินสัก 200,000 Zeny เนาะสำหรับค่าสมัคร ค่า warp แล้วก็ค่าซื้อของยิบย่อยระหว่าง quest นะฮะ เพราะว่ามันต้องใช้ ของพอสมควรเลยทีเดียวนะฮะ ที่มันจะเป็นออเดอร์ระหว่าง quest นะ แล้วก็ มันจะมีไอเทมที่ เราสามารถทำให้มันข้าม quest ไปได้นะฮะ นั่นก็คือพวก Illusion Flower อะไรพวกนี้ซึ่ง ผมไม่แนะนำนะ เพราะว่ามันแพงเกินไปนะฮะ แล้วก็ เนี่ยฮะ นี่นะ Illusion Flower ไม่จำเป็นครับผมนะ แพงเกินไปด้วยนะ ไม่ต้องไปซื้อนะ ผมบอกเลย นะฮะ แล้วก็Hammer of Blacksmith ถ้ามีก็จะ สามารถผ่าน quest บางช่วงได้นะ ซึ่งไม่มีก็ไม่เป็นไร เพราะของ quest ไม่ได้หายากนะฮะ หาตามที่ผมบอกก็พอ นะสำหรับสายประหยัดบอกเลยฮะว่า Alchemist เนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นเป็นตัวละครตัวแรกนะฮะ หรือว่าเพื่อนๆที่เพิ่งจะเริ่มหัดเล่น Ragnarok นะ ไม่เหมาะมากนะ ไม่เหมาะอย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียว เพราะว่า เป็นสายที่ต้องใช้ทุนเล่นเยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะ step นี้ถ้าเกิดว่าเรามี Old Magic Book นะฮะ step แรกหรือว่าไอทางด้านของ Hammer of Blacksmith เนี่ยมันจะข้าม step แรกไปนะ แต่ว่าถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับนะ เพราะว่าอุปกรณ์มันไม่ค่อยหายากเท่าไหร่ บอกเขาไปครับต้องการเป็น Alchemist ครับผมลงชื่อครับ แน่นอน เอาละนี่ฮะ ค่าสมัครแรก 50,000 Zeny นะฮะ โอ้โห แล้วก็นี่ครับ ถ้าเกิดเขาบอกว่าถ้าเกิดมี Old Magic Book นะฮะ หรือว่า Hammer of Blacksmith เนี่ย เราก็จะผ่านขั้นตอนแรกไปได้ฮะ แต่ถ้าเกิดไม่มีไม่เป็นไรครับผมนะ เพราะของมันหาไม่ค่อยยาก นะฮะ โอเค ผมค่อนข้างโชคดีหน่อยฮะ เพราะว่าได้เป็น Berserk 7 อันนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมไปซื้อ Berserk 7 อันก่อนก็ มันจะมีอุปกรณ์ quest แต่ละคนจะได้ไม่เหมือนกันนะฮะ บางคนจะได้ Fire Arrow 7,500 ชิ้นนะฮะ แต่ว่า บางคนมันจะมีอีกอะไรไม่ผมจำไม่ได้แล้ว แล้วก็เนี่ยฮะ Berserk Potion 7 อัน โอเค ไม่น่ายาก โอเค เอาล่ะ เดี๋ยวผมไปหาซื้อ Berserk ก่อนแล้วกัน เพราะว่า ไม่ได้เตรียมมานะฮะ เดี๋ยวเจอกันครับ เอาละได้ Berserk มาแล้ว Berserk ก็ถ้าไม่ต้องคิดอะไรมากนะฮะ ก็ไปซื้อที่ ทางด้านของ อะไรนะ โคโมโดก็ได้นะ ผมไม่แน่ใจว่าออเดบารันมีขายป่ะนะ โอเค ไม่เป็นไร จ้ะ เนี่ยเห็นไหมของ quest คนเอามาขายมันค่อนข้างแพงนะ แต่ความจริงมันใช้ของถูกๆทำก็ได้ นะฮะ โอเค เดี๋ยวเขาให้ไปหา NPC อีกตัวนึงครับ อ๋อแล้วล่ะแล้วล่ะแล้วล่ะ NPC ตัวนั้นอยู่ เดินหาครับ เดินหา เอ๊ะ เหมือนจะคุ้นๆว่าอยู่ชั้นนี้นะ อ่ะ เจอแล้วครับผมนะ เดินลงบันได ก็คุยกับเขาครับผมนะ ถ้าเกิดว่าตรง step นี้ให้เรา job 50 ครับ เราจะไม่ต้องตอบคำถามชุดอะไรทั้งนั้นนะฮะ ก็ผ่านได้เลย โอเค ไปหาเด็กขย่าครับผมนะ น่าจะอยู่ห้องอีกฝั่งหนึ่งนะถ้าจำไม่ผิด ทางนี้เหรอ ไม่รู้ไม่แน่ใจคนนี้แหละครับ โอ้โหทดลองกับหมาครับผมนะ <laughs> ต้องการเรียนรู้เกี่ยวกับการทดลองครับผมนะ โอเค เนี่ยฮะเขาก็จะให้เราไปหาของนะครับผมนะก็จะมี ถ้วยบดยา3ชิ้นนะครับผมนะแล้วก็ขวดเปล่านะครับผมนะ ซึ่งถ้าเกิดมี Illusion Flower เนี่ย step นี้ก็จะผ่านทันทีนะฮะแต่มันไม่จำเป็นหรอกนะ โอเค เขาก็ให้เราไปหาอุปกรณ์ครับเดี๋ยว เราไปซื้อถ้วยบดยาก่อน โดยถ้วยบดยานะฮะเพื่อนๆสามารถมาซื้อได้ที่ Master Alchemist คนนี้นะครับผมนะเลือกไปที่ซื้ออุปกรณ์ทำยาครับผมนะ แล้วก็นี่ฮะ Medicine Bowl อันละ8 Zeny นะฮะซื้อมา3ถ้วยครับแล้วก็เดินลงไปข้างล่างเหมือนเดิมครับ เพื่อจะไปหาเด็กอาย่านะครับผมนะ รถเข็นแต่ละคนอลังการงานสร้างมากครับโอเค คุยกับเธอต่อครับ ส่งของที่เรา <laughs> ผมเกลียดเสียงตายของหมาป่ามากเลย เอาละครับ step นี้จะยากนิดนึงนะฮะเริ่มกันเลย เตรียมภาชนะ Medicine Bowl ปึ้งฮะ เรื่องนี้2ครับมึง บดสมุนไพร เทน้ำบริสุทธิ์ลงไปแล้วก็ บด ใส่น้ำโอเคได้ไว้ครับ เอาละ แต่ละคนก็จะได้ potion เนี่ยฮะ ประมาณนี้นะ red yellow white นะครับผมนะ ต่อไปก็ ไปหาอีกคนหนึ่ง ครับหนึ่ง ผู้เชี่ยวชาญ น่าจะห้องนี้นะ คนนี้ละครับเจอแล้ว คุยกับเขาครับผมนะ พอมาคุยแล้วนะฮะตรงจุดนี้ ถ้าเกิดเราคุยกับเขาแล้ว มีคำตอบเงี้ยฮะแล้วหลายๆคนอาจจะผ่าน quest Mixer มาก่อนหน้านี้แล้วนะฮะแต่ว่า ไม่สามารถที่จะจบ quest นี้ได้ก็คงจะต้องไปเริ่มคุย quest ใหม่กันอีกรอบหนึ่งนะเพราะมันไม่มีคำตอบที่ถูกต้องนะฮะ ดังนั้นเราต้องไปเริ่ม quest ใหม่กันอีกรอบครับผมนะ quest Mixer นั่นเองโอเคสงสัยต้องซื้อส่วนผสมใหม่นะฮะการที่ไปทำ quest นั้นได้นะฮะ ให้ถือยานี้ครับนะไปเริ่ม quest กันใหม่อีกรอบหนึ่งที่เมืองพ่อค้าโอเคปะ ไม่งั้น เราจะไม่สามารถผ่าน quest นี้ได้นะฮะ เข้าไปเลยแบบที่ต้นคลิปบอกไปนะฮะ ขึ้นไปชั้น2ครับผม ห้องที่2นะฮะ โอเคมาคุยกับคนนี้ครับผมนะ เกิดอะไรขึ้น โอเคเลือกไปที่ยานะฮะ เอาละต่อไปก็ไปกันที่เกฟเฟนครับผมเดี๋ยวคุยอีกทีแล้วกัน เขา หลังจากที่คุยนะฮะเลือกไปที่ชื่อยาครับผมนะแล้วก็เลือก คุยเขาก็จะให้เราไปเกฟเฟนเนี่ยนะฮะ แล้วก็ นะเดี๋ยว เวลาไม่ค่อยทำอะไรไม่รู้สักอย่างนะฮะ ถามเรื่องมอร์เจนครับผม ชื่อเป็นภาษาเยอรมันไม่แน่ใจนะ โอเคเดี๋ยวอีกรอบนึงแล้วกัน ขออ่านรายละเอียดแป๊บหนึ่ง อยู่ห่างคนบ้าแบบนั้นซะโอเคไป แล้วก็ เนี่ยฮะมาตรงนี้เลย สมาคมแบ็กสมิธครับ ไม่รู้รอบนี้จะผ่านป่ะนะเพราะไม่มีแอลกอฮอล์ฮิฮิฮิ โอเค ถามเรื่องการค้นคว้าครับผมนะ โอเค น่าจะ ขอให้เขาทำของให้ครับ มิกเซอร์ครับผมนะ ของไม่ครบครับแต่เดี๋ยวลองไปดูแล้วกันนะว่า มันจะผ่านหรือเปล่า คือจับเลยฮะเจอ quest นี้เข้าไป ลองดู ลองคุยกับเขาใหม่นะฮะ นี่ไงได้แล้วครับผมนะ ไอเทมใดที่ไม่จำเป็นอ๋อ นี่ฮะอันแรกครับผมนะ หวังว่าจะตอบถูกนะ ข้อ2ครับผมไอเทมใดที่ไม่จำเป็นกับการทำ อะไรมิกเซอร์นะฮะก็อันที่2ครับนี่ตอบตามนี้เลยนะ ก็เป็นนั้นว่าต้องไปคุย quest ให้มันอยู่ระหว่าง quest นะฮะ ซึ่งถ้าใครทำมาก่อนหน้านี้แล้วก็อาจจะหงุดหงิดนิดนึงนะโอเคไม่เป็นไรผ่านแล้วฮะตรงนี้ โอเคต่อไปไปห้อง ซ้ายบนนะฮะ ปึ๊บ คุยกับคนนี้ครับผมลุงจมูกโตนะฮะคุณเชฟนั่นเอง โอเคตรงนี้แหละฮะที่เขาจะให้เราไปหาอุปกรณ์นะ ซึ่งที่เราจะเตรียมมาจะครบหรือเปล่า ท่านจะผ่านการทดสอบ ก็คือตรงนี้จะต้องตอบคำถามให้ถูกต้องนะมันจะเป็นคำถามตรงนี้มันเป็นคำถามชุดนะฮะ Big Grand Big Grand O N ปึ๊บ vendor ก็คือง่ายๆครับผมตรงนี้นะ party เขาจะมีเนี่ยฮะ ให้เรา ประกอบคำเอาเองนะฮะว่าตรงเนี้ยนะมันจะประกอบเป็นคำว่าอะไรได้บ้างนะถ้าเกิดหลายๆคนงงเนี่ยเดี๋ยวผมจะ ใส่ลิงก์ไว้ด้านล่างให้แล้วกันนะฮะแต่มันไม่ยากครับผมนะลองเล่นเองดูครับสนุกดีนะ partisan มั้งใช่ปะ ไม่มี S นะโอเคเสร็จแล้ว มาดูผลเป็นไงเยี่ยมที่สุด ต่อไปครับ ต่อไป ครับ โอเค เอาละครับอันนี้คืออุปกรณ์ที่เขาจะให้เราหานะฮะ ก็คือส่งไปเลยเปิง เราก็ไปที่เมืองจูโน่ครับผมนะ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่จูโน่ครับผม เขาก็จะให้เราหาไอเทมที่ผมบอกไปเมื่อข้างต้นเนี่ยนะฮะว่า เอาไว้เตรียมไว้เปลี่ยนนะฮะก็จะมีเนี่ยไอ้พวกเนี่ยนะ เดิมๆนะฮะมิกเซอร์อะไรพวกนี้แหละนะ ซึ่งมิกเซอร์เนี่ย เราไม่จำเป็นต้องเตรียมไปก็ได้นะครับผมเดี๋ยวไอตัว quest อ่ะมันจะ ใส่มาให้เราเลยนะฮะเนี่ยของ quest มันจะมีแบบว่าเพิ่มขึ้นมาเท่าตัวนะสังเกตดูดีๆเพราะว่า NPC เขาจะให้เรามานะฮะ โอเคไปจูโน่ครับ ปึ๊บ ห้อง Alchemist มันจะอยู่ ซ้ายล่างของ map นะฮะ อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ คือ นี่อยู่แถวนี้นะอ่ะนี่แหละมั้งใช่ไหม ปึ๊บ โอ้โห มีไก่งวงด้วยฮะ เป็นลูกครึ่งระหว่างไก่กับช้างนั่นเองนะครับผม ให้ขึ้นไปชั้น2ครับแล้วก็ อ่ะคนนี้ละมั้ง คุยกับเขาเลยครับ ไอเทมที่อยู่ในตัวเรามันก็จะมีเนี่ยฮะที่สำคัญเลย ก็จะมีตอนแรก ให้เตรียมมาใช่ไหมแต่ว่าใน quest เนี่ยมันจะเอามาให้เราเรียบร้อยเลยนะฮะซึ่ง เอาเป็นว่ายังไงอะ ไอสิ่งที่เราต้องเตรียมเพิ่มมาก็คงจะมีแค่นี้ฮะนะ ไอเตาหลอมเนี่ยฮะซึ่งไปหาซื้อได้ที่สมาคม blacksmith นะฮะที่เกฟเฟน ได้ iron ore มาแล้วครับ5ชิ้นนะ โอเคทีนี้ก็กลับไปที่อัลเดบารันครับผมนะ เดี๋ยว BV อยู่ไหนเอ่ย โอเค กลับมาที่อัลเดบารันครับผมนะไป ที่สมาคม Alchemist ครับอ้าวมีคนเปลี่ยนแล้วนะฮะ ไวจังเลยนะเราเนี่ย <laughs> ไม่ยากครับไม่ยาก อาจจะงงนิดนึงนะดูผมเพราะว่ามันร้างราเหมือนกัน ต้องกลับไปคุยกับเชฟก่อนนะฮะว่าเอา iron ore มาส่งแล้วนะฮะ ไอเรานี่ก็ข้าม step มั่วซั่วเลย โอเค เดี๋ยวจะมาเรียงลำดับให้ใหม่แล้วกันนะฮะ โอเคไป ทีนี้ก็ไปคุยกับพี่รามสไตล์ข้างบนนะฮะ <laughs> รู้จักกันไหมฮะรามสไตล์ ไม่น่าจะรู้จักกันเนาะช่างมันเถอะ จะแต่งตัวแนวพี่เขาเนี่ยนะฮะนะ ตะลุงบึกๆทั้งหลายเนี่ย โอเคมาคุยนี่ไงได้แล้วนะฮะ Master Chemist ดีถ้าลงทะเบียนแล้วแล้วได้รับความรู้ โอเคเปลี่ยนเรียบร้อยครับผมนะ ได้ Slim Potion มาเป็นหนังสือ สอน skill นั่นเองนะครับนะปึ้ง โอเค เนี่ยฮะเวลาใช้ก็เราสามารถอ่านได้นะอะไรเป็นยังไงบ้าง อะไรอย่างนี้ สนุกครับผมนะ ก็ ลองเอาไป ทำตามกันดูแล้วกันนะฮะก็คงจะเป็นคลิปที่อาจจะช่วยเพื่อนๆได้บ้างเนาะอาจจะงงเล็กน้อยอย่างมากเลยนะคือว่า ไอ้เจ้าตัวมิกเซอร์เนี่ยเราไม่จำเป็นต้อง เขาเรียกว่าอะไรอะทำไปรอก็ได้นะแต่ว่า เนี่ยนะแค่พกนี้ไปก็พอ โอเคนี่ก็เป็นคลิปคร่าวๆนะฮะสำหรับการเปลี่ยน Alchemist ถ้าเกิดใครติดตรงไหน อยากรู้ตรงไหนนะฮะก็ถามไว้ได้ใต้คอมเมนต์นะเดี๋ยว KEEN จะตอบให้ละกันเนาะเพราะว่า มันจะมีที่หน้าเว็บก็จะมีบอกนะก็ค่อนข้างละเอียดพอสมควรเลยทีเดียวนะไงก็เพื่อนๆก็ ไปลองทำตามที่นู่นได้แล้วกันนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนอยากเล่น Bard นะฮะ คืนนี้ครับผมนะสอนเปลี่ยนวิธีเล่น Bard ถ้าเกิดอัพทันอะไรทันเดี๋ยวลงทันทีเลยทีเดียวนะฮะโอเคแล้วก็ขอบคุณมากครับผมนะถ้าเกิดชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กด Subscribe กันได้นะครับแล้วก็ ถ้าเกิดคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากแชร์ได้ก็จะขอบคุณมากเลยทีเดียวครับแล้วก็ขอบคุณมากสำหรับทุกการติดตามมาจนถึงทุกวันนี้นะฮะโอเคก็ขอบคุณมากเลยทีเดียวแล้วก็อย่าลืมครับผมนะดูแลตัวเองแล้วก็สุขภาพของคนที่คุณรักด้วยแล้วกันนะครับผมนะก็อย่าปล่อย ให้ความเหงาเนี่ยมันทำร้ายคนรอบข้างเรานะก็ นะฮะ รักกันไว้ให้เยอะๆโอเคไม่มีอะไรพูดละเดี๋ยวเจอกันดึกๆแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายเย้